แก้ตัวรอบสองเว้ยเอาเด้อเฮียอะไร
มันดีเหรอเมื่อกี้นะ
ฮะ
มันดีนึงไง
จะที่ยินเฮียอะไรกูอยู่บ้านเดียวมึงเหรอ
เอาละ แล้วก็กูไม่ได้ปิดกดไมค์ไว้นะ
อีมี
ไปสั่งมา
อีซิมาอีซู
เดี๋ยวมีเนื้อตกเศษ
เดี๋ยวมีเนื้อตกเศษ
เออ
<laughs> ภาษาย่อเลย
<laughs>
แล้วเขาให้เศษมีอีกมาจริงๆอ่ะ
เป็นเหี้ยอะไรล่ะยาว
ไปเลยเด้งไป
ไอ
รอบสองแก้ตัวเว้ยรอบเมื่อกี้แม่งกูเกือบเก็บได้แล้วกูไม่น่าโผล่ไปเลยใช่ไหม
ใช่เหรอเรา เลือกสี่รอบมันนะไม่นะ
เออน่ะไอ้สัสสองรอบเองรอบที่หนึ่งสตาร์ดิว่าไอ้เหี้ย
เกมละ 20
ทุกคนมันมีภาพด้วยกัน กูเปิดสไนก่อนเลยกูเห็นตัวหนึ่งอยู่บนฟ้า กูจะยิงมันด้วย SLR อย่าไปหายิงนะไอสัตว์บนอากาศไอ้เหี้ย
เกมนะ
NMG เดียวอะ
คือไม่ได้ดีดนะแต่ว่า
โอ้โห JSL ไม่เอาดีกว่าเปิด
ไม่ยิงไม่ได้ ย้อยเกิน
AR ดีกว่า
แม่งปืนแม่งเหนื่อยอะไอ้แค่ยิงทีอะ
ปืนที่อะไรโอ้ยสกาเอาไม่ได้แย่เว้ย
นี่มีตัวเนี่ย
กำลัง มีตัวตรงมือเหรอ
ต้องที่กู mark เลยเห็นปะน่ะ
ตอนนี้มาใช่ไหมโอเครอแป๊บ ใกล้เราไม่มีเหรอ
ขนาดแหละใกล้เราสุดละ
นี่นะ กูเห็นโกดังส้มมีตัวนะ
ไป
ไปกำลังไปไป
เฮ้ยเอดีสวย
ปืนกูมีไก่แล้ว
ปิดเมื่อกี้นี้
เล่นบนเขาด้วยเห็นทุกอย่างเว้ย
เป็นแป้ง
กี่ตัว
ตัวหนึ่งตายเลย
อีกตัวนึงอยู่ไหน
ไม่รู้
มึงยิงน็อกหรือตาย
น็อกน็อกแล้วก็ซ้ำ
ต้นบนบนบนนะบนนะบนนะบน
โอ้ยเหี้ยเอ้ย ได้ปะ ตายมันนี่ว่าเหี้ยกระเด็นไปไกลเลย
ใครยิงกูได้ก็ลองดู
โอ้โห แล้วเพื่อนแม่งก็อยู่เขานู้นไอ้ที่กูปั๊มยาเลยวินึงจะเสร็จแล้วไปชี้
เชิงมันไม่เหมือนกันเต้นไอ้เหี้ยเราไหวกูแค่ไม่เห็นตำแหน่งมันอยู่ไหน
เฮ้ย บนเขาเลย
เขาไหนวองมาร์กดิฝั่งนู้นเนาะ
เขาเลย ข้างหน้าเนี้ย ข้างหน้าเนี่ย เดินอ่ะ ไปได้เหี้ย นี่หมีควาย
กูยังไม่เห็นตำแหน่งมันเลยวะ บนเนินนี้ไม่มีนะ
หนีไปแล้ว
แถวนี้แหละเอาดิ
เฮ้ย ก็ต้องลงเขาว่ะอย่างงี้ไม่ได้เนี่ยโดนลุมโดนน้องหลายที่เลย
นี่ไง ทางซ้ายมีรถอยู่นะกูเข้าซ้ายนะ
เอาของ ไม่เก็บสโมกหน่อยนะใช้ไปเยอะไหมครับ
no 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 ใช้ไปเกียงอะ รถอยู่หน้านะแปลรถปะ
เอาไปดิเอา
ไปด้วยกันดิที่ตรงนี้วงอยู่
ไหนเนี่ยตอนนี้ไม่เจอ
เหลือ4คนเว้ย เฮ้ยเราขึ้นรถได้เนี่ยไหวนะเนี่ย เหลือ2-2ว่ะเติ้ล
ไม่เจอ
2-2มันอยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนู้นเลยอย่าไปกลัว 2-2เราไหวเติ้ล
ใช่มันอยู่ฝั่งนู้น อยู่ไหนอะทีเนี้ย เนี่ยเจอละ
มาร์ค
มาแล้วเห็นไหม
กี่ตัว
ไม่รู้เห็นตัวหนึ่ง ไปโกดัง
นี่งั้นเดี๋ยวกูขึ้นเขาตรงนี้นะไม่รู้ว่าตี2หรือว่าตีแยกนะ เดี๋ยวกูคุมกลางฮะ มึงเช็คฝั่งมึงให้ดีเดี๋ยวกูจะเช็คฝั่งกู ตรงมึงไม้อยู่ปะเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ เห็นล่าสุด
กูเสียวซ้ายว่ะนี่นะขอลองเช็คซ้ายดีกัน
ก็หนูบ้านเดี๋ยวหมู่บ้านนี่แต่เต็มเลยเชื่อกูไปไหนลองกูที่ไหนเอาง่าย วิ่งลงมาจากเขาอะนะ
เราคุมหลังไว้แล้วนะถ้าหลังไม่มีตัวกูก็คุมหน้าได้เลย สวยตัวบนเขากูไม่แน่ใจไม่รู้ว่าตีแยกป่ะนะ
เราขอตายไปแล้ว โดนตัวบ้านยิง
อยู่ไหนกันวะ รถ นะรถ ระเบิดมีกูควักรอนะมึงถือปืนนะ
เอาไหน อ่ะ
รอใกล้ๆ
ตายไปละ
น่าจะรอใกล้หน่อยนะ มาแล้วนั่นน่ะกูคว้างแล้ว
อ่ะ ลงไปลงไปลงไป สองตัวสองตัวสองตัวระวังเดี๋ยวมึงขึ้นมา
ใจเย็น
โอ้ยมีชุบอยู่ไม่ต้องไม่ต้อง อย่าตายพออย่าตายก็พอ
กูอ้อมข้างนะ
โอ้เจ็บเจ็บมากตัวนึง มาละไม่ตรงกู ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยาอีกตัวหนึ่งปั๊มยาตัวหนึ่งปั๊มยาอยู่ ปั๊มเสร็จละปั๊มเสร็จละปั๊มเสร็จละ นัดแฟดไปตรงเนินเนินทางขวา สวยเพื่อน
ทำไมล่ะครับไอ้เฮียมาดิ
ไอ้เหี้ย
มาดิวะ